สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนวิธีการอัพตัวฮีโร่ให้สุดกันนะครับผมอ่าก็คือมีเพื่อนๆนะครับผมหลายคนนะครับผมถามเข้ามาว่าวิธีการอัพฮีโร่นะแบบให้สุดเลยนะครับผมทำยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีการอัพดาวบนหัวฮีโร่นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันให้ดูนะครับผมว่าอ่าทำกันยังไงนะครับผมเอออันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยก็คือมันจะมีดาวบนหัวฮีโร่ใช่ป่ะอยากให้ดูก่อนอ่าดาวมันจะขึ้นอย่างนี้นะอ่าลอง ปุ๊บอ่าดูบนที่อ่าดาวหัวอัศวินหัวกะโหลกผมนะนี่มันจะมีดาวขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะผมจะมาสอนนะว่าอัพยังไงนะครับผมอ่า โอเคส่วนตัวนี้ก็ยังไม่มีดาวบนหัวนะนี่อ่าก็เดี๋ยวมาทำกันให้ดูนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเลขด้วยนะเห็นตัวเลขข้างล่างไหมสีเขียวๆอ่ะที่อยู่ข้างล่างเลเวลสองร้อยที่เป็นเลขสิบอ่ะอ่ามันก็เป็นวิธีการอัพอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัพกันให้ดูนะ ก็ปุ๊บเดี๋ยวเราเริ่มจากอัพดาวบนหัวก่อนแล้วกันนะสำหรับวิธีการอัพนะครับผมเราเข้ามาที่ฮีโร่นะตัวไหนก็ได้นะครับผมอ่าก็ ขอไปเรียกว่าเจ้าตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีดาวนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่อ่า Destiny นะครับผมอ่านี่ก็คือเราต้องอัพ Destiny นะครับผมถึงจะปลดล็อกดาวบนหัวนะซึ่ง Destiny เนี่ยมันมีอ่าสูงสุดอยู่ที่เวลร้อยนะครับผมซึ่งถ้าเราถึงเวลร้อยเนี่ยเราจะปลดล็อกดาวบนหัวเนี่ยถึงห้าดาวเลยนะครับผมก็คือถ้าเราอัพอ่า Destiny เนี่ยถึงเวลยี่สิบจะปลดล็อกดาวบนหัวเนี่ยหนึ่งดวงนะครับผมอ่าถึงอ่าเวลสี่สิบปลดล็อกสองดวงเวลหกสิบปลดล็อกสามดวงแล้วเวลสี่สิบปลดล็อกเอ้ยเวลแปดสิบสิปลดล็อกสี่ดวงนะแล้วเวลหนึ่งร้อยปลดล็อกห้าดวงนั่นเองนะครับผม อ่าซึ่งในการอัพแต่ละครั้งนะมันจะใช้อ่า เขาเรียกว่าวัตถุดิบนะที่ต่างกันไปนะอย่างเช่นการอัพจากเวลแปดเป็นเวลเก้าเนี่ยก็จะใช้เงินกับดาวนะแล้วก็ใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรคริสตัลสีฟ้าอันนี้นะครับผมอ่าเนี่ยอ่าอันเนี้ยเออก็คือทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย นะครับผมอ่าแล้วก็ในการอัพแต่ละครั้งมันจะมีการบอกความสามารถด้วยนะว่าเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมจากเห็นไหมจากเวลแปดเป็นเวลเก้าเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็จากเวลเท่าไหร่ล่ะแล้วก็จากเวลเก้าเป็นเวลสิบเนี่ยจะเพิ่มเลือดนะครับผมเวลสิบเอ็ดเพิ่มพลังโจมตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเราสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับผมเดี๋ยว ผมอัพให้ดูเลยก็ได้อ่ะปุ๊บเห็นไหมอย่างครั้งต่อไปนะถ้าเราจะอัพเป็นเวลสิบผมต้องใช้อ่าเขาเรียกว่าหินอะไรล่ะหินอันเนี้ยนะครับผมสีเขียวเนี่ยทั้งหมด อ่าสิบหกอันนะครับผมก็ซื้อมาแล้วกดอัปเกรดไปนะผมจะอัพไปถึงเวลยี่สิบเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ใช้นี้ต่อ ฟึบอ่าฮะ โอเคเอ้ยเงินหมดเดี๋ยวเปิดเงินก่อน โอเค ปึ๊บเพื่อนๆก็มาอัพกันได้นะอ่าแล้วเห็นไหมถ้าเราจะอัพจากเวลสิบเก้าเป็นเวลยี่สิบใช่ป่ะเราต้องใช้ตัวซ้ำด้วยนะหรือว่าถ้าเราไม่มีตัวซ้ำนะเราก็สามารถใช้อ่าเจ้าหินอันนี้ได้นะครับผมผมจะใช้หินแล้วกันเพราะว่าตัวซ้ำผมจะอัพเป็นร่างสามนะตัวนี้มันยังอยู่ในแค่ร่างสองอยู่นะครับผมเออแล้วก็ซื้อหินพวกนี้นะหินพวกนี้สามารถซื้อในร้านค้าได้นะครับผมมีขายนะ ก็กดอัปเกรดไปฟึบอ่า โอเคเดี๋ยวผมอัพไปเรื่อยๆแล้วกัน เห็นไหมจากจากตรงนี้มันเปลี่ยนแล้วนะอย่าให้ดูใหม่ ปึ๊บเห็นไหมมันเปลี่ยนเป็นคริสตัลสีฟ้าแล้วก็ใช้ดาวแทนตอนแรกจะใช้เงินกับดาวใช่ปะตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับผม โอเคเรามาดูกันว่าผมจะอัพถึง อ่าเวลเท่าไหร่นะดาวบนหัวขึ้นเท่าไหร่นะตอนนี้ไปสามสิบละ อ่ะปึ๊บอ่าอันนี้คือคริสตัลผมหมดแล้วนะคริสตัลสีฟ้านะครับผมทางด้านซ้ายสุดเลยนะก็คือตอนนี้มันต้องการ สามพันหนึ่งร้อย แต่ว่าผมมีแค่ สามพัน ไอ้ สามหมื่น สิดูผิดมันเราต้องการ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะแต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่ สามหมื่นหกร้อยสี่สิบหก นะครับผมส่วนวิธีการเพิ่มเนี่ยก็คือเราสามารถกดเข้ามาได้เลยนะคือเราแบบทำการเพิ่มเลเวลใช่ป่ะมันจะบวกให้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผมมาเพิ่มเลเวล skill บวกให้ หนึ่งพันเก้าสิบสอง นะคือเราต้องทำการเพิ่มให้สุดเลยนะครับผมมาเรามาจะบวกให้นั่นเองนะของทุกตัวก็เหมือนกันนะครับผมอ่านี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูเลยก็ได้ก็คือตอนนี้เรามีอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะ สามหมื่นหกพัน นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพตัวมันเจ้าตัวเนี้ย ให้ไปอ่าเขาเรียกว่าร่างสามเลยนะครับผมอ่าก็ปึ๊บ กดซื้อนี้ไป ฟึบอ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราได้เพิ่มหรือเปล่านะ โอเคยังไม่ได้เพิ่มนะต้องอัพน่าจะต้องอัพตัวก่อนนะโอเค เดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกัน เอ่อฮะกดอัพไปเลย ฟึบ ผมจะอัพตัวนี้ให้ตันเวลเอ่อสองร้อยไปเลยนะครับผม ตัวนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ผมก็เล่นอยู่นะ โอเค ปึ๊บอ่ะฮะ หกหกอันเลยละอันนี้ออกอันนึงใส่นี้ไป ปึ๊บอ่าตอนนี้เวลตันสองร้อยเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดิสนีย์เพิ่มไหมอ่าดิสนีย์เพิ่มนะครับผมจากตอนแรกนะสามหมื่นหกร้อยนะตอนนี้เพิ่มมาเป็นสามหมื่นแปดร้อยนะครับผมเออก็เพิ่มเพิ่มนิดเดียวนะก็คือเราสามารถอัพตัวอื่นก็ได้นะครับผมถ้าเราอัพตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเพิ่มเหมือนกันนะก็ ก็มีเยอะนะผมในสายนี้นะครับผมในสายดิสนีย์ของอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเผ่าพันธุ์เนี้ยเออเออ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มดิสนีย์คือการเพิ่มดาวบนหัวนะครับผมถ้าเราอยากเพิ่มตัวไหนเราก็คลิกไปตัวนั้นนะครับผมสามารถเพิ่มได้หมดนะระดับธรรมดาก็เพิ่มได้นะครับผม อ่าอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวเพิ่มระดับพิเศษให้ดูแล้วกันนี่ระดับพิเศษก็เพิ่มได้นะครับผมอ่าไม่จำกัดนะไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นระดับตำนานหรือระดับมหากาพย์นะครับผม หรือว่าเราสามารถเข้าไปเช็คได้นะก็คือเรากดเข้ามาที่ฮีโร่ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็กดคำว่า Destiny ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นแบบดินแดนนะครับผมแต่ละดินแดนเนี่ยจะมีอ่าฮีโร่ที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นผมกดเข้าดินแดนนี้แล้วกัน อ่าดินแดนนี้ก็จะมีฮีโร่ตามนี้นะกี่ตัวเนี่ยสอง สี่ หก แปดตัวนะครับผมแต่ละดินแดนก็ไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ ก็สามารถเข้ามาเช็คกันได้ครับผมอ่า โอเคต่อไปผมอัพตัวไหนดี อ่า ผมว่าผมอยากจะอัพตัว ตัวไหนดีว่าตัวที่มันเล่นอยู่เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมขอดูก่อน อัพตัวนี้ไหม ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมอัพตัวนี้ให้ดูแล้วกัน โอเค ปึ๊บ อัพไปเลยนะ โอเค ปึ๊บ อ๋อ อัพไปเรื่อยๆนะ นี้ อ่า ถามว่ามันเปลืองของไหม ผมว่ามันก็เปลืองของอะ แต่ว่ามันก็คุ้มนะครับผม เออ โอเค อันนี้ขาดเงิน ก็ของ อ่า ทรัพยากรผมก็เยอะนะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผม เออ ก็เลยอัพได้เรื่อยๆนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มดาวนะครับผม อันนี้ก็ต้องใช้ตัวซ้ำนะ ซึ่งผมไม่มีตัวซ้ำ ผมก็เลยจะใช้อันนี้แทนละกัน แล้วก็ซื้อนี้มา โอเค เฮ้ย เพิ่มยังวะ อ๋อ อย่า อย่า อันนี้ผมกดอันนี้แล้วสิ เอ้า ทำไมไม่มาทีเดียวล่ะวัยรุ่น เดี๋ยว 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 มันไม่มาทีเดียวอ่ะ ต้องการห้าอันโว้ย อ่าฮะ เฮ้ย ผมซื้อทำไมไม่มาวะ โอเคมาละ ตอนแรกกดไปทำไมไม่มาไม่รู้ โอเค ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวมันจะขึ้นบนหัวหรือเปล่านะครับผม อ่า เอาเจ้าตัวเมื่อกี้มาใส่ฐานก่อน ตัวเมื่อกี้มันเป็นตัวระดับตำนานใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า เจอละ เจอละ นี่นี่ อ่าฮะ โอเค ตอนแรกเราอัพตัวขวานไปนะ เห็นไหม ตัวขวานดาวขึ้นบนหัวแล้วนะครับผม หนึ่งดวงนะ ถ้าต้องการสองดวงเนี่ยต้องอัพเป็นที่ดิสนีย์เนี่ย เป็นเวลสี่สิบนะครับผม อ่า ไปเรื่อยๆนะ แม้ตัวนี้ก็เพิ่มแล้วนะ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับผม ดาวนะครับผม เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม วิธีการอัพ อ่า ให้สุดในขั้นแรกนะ อ่า ต่อไปนะ จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็คือวิธีการอัพ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็คือล่างสุดนะ จะเห็นคำว่า อี พี ป่ะ ก็คือเราต้องอัพตัวให้ไป อ่า เวลสุด เวลสองร้อยล่างสามก่อนนะครับผม ถึงจะอัพตรงนี้ได้นะครับผม อ่า มันเรียกว่าเลเวลข้ามขีดจำกัดนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมอัพ เดี๋ยวผมอัพให้ดูนะ ก็คือ อ่า เราต้องใช้ดาวนะครับผม กับหิน อ่า Geniting Stone นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถซื้อในร้านค้าได้นะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม อ่า วิธีการอัพนะ เราต้องทำการใช้หนังสือด้วยนะครับผม อ่า อย่างผมใช้ไปเงี้ย แล้วกดปุ๊บ อ่า แล้วผมก็กดกระตุ้นนะครับผม กระตุ้นไปเลยอะ ปุ๊บ อ่า มันก็จะช่วยเพิ่มนะครับผม แต่ละครั้งที่เราอัพอ่ะ มันจะเพิ่มทั้งพลังโจมตี และเพิ่มเลือดด้วยนะครับผม อ่า ถือว่าดีมากเลยนะเนี้ย ก็หรือว่าเราจะกด auto ก็ได้นะ ก็คือกดมาที่บวกใช่ป่ะ แล้วเรากด auto ไปเลยนะครับผม เออ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ auto นะ ผมขอกดเอาเองดีกว่า ก็คือ auto มันจะไปยาวๆเลยนะครับผม เออ เราจะ อ่า ไม่ต้องเสียเวลากดอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าผมชอบกดอย่างนี้มากกว่านะ เป็นไรไม่รู้นะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวผมอัพไปเรื่อยๆแล้วกันปึ๊บ อ่า ตอนนี้มัน อ่า เห็นไหมวงอันนี้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ก็ผมจะต้อง อ่า ถ้าข้ามไปเวลสิบเอ็ดนะ ตอนนี้คือมันอยู่เวลสิบอยู่นะ คุณสามารถสังเกตที่ดาวตรงฮีโร่แล้วได้นะ ข้างล่างสุดนะครับผม เออ หรือว่าข้างบนก็ได้นะ มันจะเป็นเวลสิบขีดห้านะครับผม ต่อไปคือเวลสิบเอ็ดนะ เราต้องใช้คริสตัลสีแดงนะครับผมกับ อ่า อันนี้นะครับผมสีแดงเนี่ย เออ ก็กดเพิ่มระดับไปนะ เห็นไหมปุ๊บ อ่า เห็นไหมมันก็ช่วยได้นะครับผมนี่ เราก็กดเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ครั้งนี้จะกลายเป็น อ่า จากเวลสิบเอ็ดจุดไอ้สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับผม สอง สาม สี่ ห้า จนถึงเวลสิบสองนะ เราก็สามารถกดอัพได้เลยนะ กดกระตุ้นนะครับผม ก็ใช้สมุดเหมือนเดิมนะ ปุ๊บ แล้วกดกระตุ้นนะครับผมไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวจะใช้ออโต้ก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะ โอเค แต่ผมขอกดเพิ่มงี้ดีกว่านะครับผม อ่า ไม่ต้องกลัวเปลืองของนะ เพราะว่าผมว่า อ่า ผมมองว่ามันคุ้มมากเลยนะ มันแบบทำให้ฮีโร่นะผม อ่า เก่งขึ้นเยอะเลยแหละ เออ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมอัพไปถึงเวลสิบสองเลยละกัน เดี๋ยวค่อยไปนับนอกรอบเอานะครับผม อ่า นี่เห็นไหม ถ้าจะอัพเป็นเวลสิบสอง เราต้องใช้เหมือนเดิมนะ ก็คือ อ่า คริสตัลสีฟ้า ไอ้คริสตัลสีแดงสิ กับ อ่า เจ้าหิน มันชื่ออะไรเนี่ย อ่า โซนิสโตนนะครับผม อ่า น่าจะใช่นะ ก็ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ก็คือมันช่วยได้เยอะเลยนะครับผม อันนี้นะครับผม เออ แต่ว่ามันจะเปลืองดาวหน่อย คือใช้ดาวเยอะมากนะ สองพันแปดร้อย นะครับผม เออ ก็อัพกันไปเรื่อยๆนะครับผม เออ ก็ช่วยได้เยอะนะ โอเค อ่า เวลมันตัน อ่า ที่เวลเท่าไหร่เอ่ย ผมไม่แน่ใจนะ อืม เลเวลข้ามขีดจำกัดสูงสุดที่เวลสามสิบห้า อ๋อ ถึงแค่เวลสามสิบห้านะครับผม สูงสุดนะ โห แต่ว่าก็เยอะเหมือนกันนะ ถึงกว่าถึงเวลสามสิบห้าเนี่ย หมดของไปหลายเหมือนกันนะครับผม เออ ก็ถ้าใครของแบบเหลือๆนะ ผมก็มาอัพกันด้วยนะครับผม ผมก็อัพไปแค่บางตัวนะ ยังอัพ อ่า ไม่ได้เยอะนะครับผม เออ ก็โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ วิธีการอัพ อ่า ดาวบนหัวและการข้ามเลเวลขีดจำกัดนะครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับผม เออ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับผม ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ